อยู่บ้านเฉย
เอาวัดไปอย่าพูดเยอะ โอ้ยถอดยังไงวะเนี่ย
ๆไหนพัดลมตัวไหนมาทำงาน
นี่พัดลม พัดลมหน้าหม้อน้ำอ่ะ
อันนี้หน้าอันนี้หลัง
เดี๋ยว พัดลมหม้อน้ำอันนั้นพัดลมแอร์ แต่พัดลมมันหมุนอยู่นะเห็นไฟก็จี้ดูเมื่อกี้
อ่ะที่มันหมุนแล้วหมุนก็หมุนแล้วสิ
หมุนแล้วแต่มันเวลาสตาร์ทเครื่องมันไม่ทำงาน
สตาร์ทเครื่องไปทำงาน
เป็นที่กล่องฟิวส์หรือเปล่าเป็นรีเลย์รีเลย์ตัวไหนผมไม่รู้ ผมรู้แต่ทฤษฎีผมรู้อยู่แต่ปฏิบัติไม่รู้
ไหนแล้วจิ้มไงว่ามันทำงาน
ก็จี้ดูเมื่อกี้เอาสายไฟจี้ดูมันหมุน
อ๋อใส่ไฟแล้วจี้ดู
ครับ
แล้วเนี่ยเสียบคืนหรือยัง
ยังมั่งยังไม่เสียบ รู้เสียบยังเมื่อกี้แค่นี้เจ้าของรถลองดูเมื่อกี้
อ่า
ถอดจี้ดูใหม่ไหมแล้วแต่พี่ผมไม่มีความคิดนี่สายไฟนี่ นี่แกะดูรีเลย์เมื่อกี้มันแตก
อ้าว
ก็ผมก็แกะดูเมื่อกี้ถ้าเป็นทำไม่เป็นนะเป็นทำเองแล้วจะเปลี่ยนอะไรนั่นจะเปลี่ยนสายพานไทมิ่ง
แล้วเปลี่ยนยัง
ยังกำลังจะถอดอยู่เมื่อกี้ เออ
จะเปลี่ยนก่อนหรือจะอะไรก่อน
แล้วแต่ทำ